ไป
พี่โรนัลโดมาอยู่กับผมแล้ว
ไป เฮ้ ว้าวเกตโน
โรนัลโดกูดีสัส
พี่ตีแจกไหมแจกไหม
ไป ของแท้
อุ้ยเอาปะ
อย่าอันนี้มันบวก8
ก็บวก 8 ไง
อย่างแพงเลยพี่ดูเอ็มดิ
โอ้ยมันกำลังบวกขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะเวส
3,500 ล้าน
อ๋อแต่มันตั้งต่ำเลยนะ
ฮะ
35 ล้าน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 
เออสามารถ
ล้านล้านล้าน
<laughs>
ล้าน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  กูอยากบวกว่ะอยากบวกว่ะเอ
พี่มีตัวอยากได้อีกไหม
เอา
โต้
เอโต้เอาดิ
ไม่มีนะมีให้บวกอ่ะดิ
เอาเลย
เอโต้นี่เขาบอกว่าจรวดทางเรียบจริงปะ
จริง
หรอ
ไม่มีใครขายด้วยเวสดูดิ
เอ้ยไอบอลมาไอบอลมาไอบอลมา
สมัยเอตรงโออ่ะ
สวัสดีครับพี่ตีพี่ชา
กูเปิดเสร็จไปแล้วไอ้สัตว์
ย เห็นว่าจะบวกเหรอพี่ป้าเป๋าได้ยินว่าจะบวกอะไรผมก็เลยมาเลย จะบวกเหรอครับพี่ชาย
บวกยี่อะไรกูหาอยู่หาตัวอยู่
โอ้ จะบวกก็บอกกันน้อยผมจะได้มาเชียร์
โอ้ไม่ต้องมา
ได้ตัวอะไรพี่ได้ตัวอะไรพี่ชายได้ตัวอะไรพี่
มึงล็อกห้องเลยดิไอ้เหี้ย ได้แจ็คกิลิปมึงได้อะไรมึงได้อะไร
ได้ตัวอะไรพี่ ผมได้ ผมได้โจต้า
อะไรดี
ของเราได้แจ็ค
ไอ้เหี้ยของพี่ได้
แจ็คกิริตมันตัวล็อกแจ็คกิริตอ่ะ
อ้าว
คนได้เต็มกลุ่ม
ใช่หรอ โอ้
อ้าวขายนอกเท่าไหร่แจ็คกิ
เป็น
โอ้
ลิตขายนอกเท่าไหร่
หาเชื่อไอ้ตีโลบอกหลักร้อยมันยังบิดมาแล้วหลักพันคงได้ตอนผมงอกขึ้นน่ะโอ้
โอ้โหอะ
โอ้โ
โห
อะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ห
เฮ้ยโปเกต
เอาแต่เมื่อวานพี่ตีให้จริงนะ
หุย
นอกสุวรรณเนาะ
หุยเอาปะ
โอนจริง
เอาพี่
เฮ้ยเอาเลยปะ
เอาถ้าติด
พี่ตีลั่นเลยพี่ลั่นเลยพี่ชายลั่นเลยพี่เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเ
ไอเว็บเอาเลยนะเว็บ
เออ
อาดิเอาดิ
เอากู
ถ้า
แล้วเนี่ยเอาดิ
ซื้อมาก่อน
ติดได้เท่าไหร่
ซื้อแล้ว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 
ซื้อเลยซื้อเลยไปหาตีเลยเสียเวลา
ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้ว
เอา
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
ไม่มีตีเหรอ
ไอ้เหี้ยไอเอ็กมีคนขายไอ้สัส ไอ้เหี้ยมีคนขายพี่ปล่อยชาบี้บีบีซีเฉยเลย รั่วจัด
ก็เขาปล่อยไปหาเอ็มไปซื้อตัวใหม่ไง แต่คือมันดีแล้วแล 123
ไอบอลต้องเตะในคลังพี่ดิอย่างแน่นน่ะทุกกิจอ่ะพี่ไม่ขายเลยสักตัว พี่กักไว้อ่ะ
พี่โง่หรือเปล่าพี่ไม่ขาย
ฮะ
นะ
เอาเปล่าพี่เปล่า
เฮียนี่ แต่ว่าแทนใครดีวะเนี่ย นักเตะกูตันจัดเลยเนี่ยแทนใครดีเนี่ย
ลาคิติดไง
อะไรอะ
ลาคิติ
เหยิน
ตัวไหนอะ
ไอเอ็มมึงไปจัดทีมกูหน่อยดิ กูได้ซาบี้บีบีซีมาด้วยเพื่อน
โอเคแป๊บนึงเอาของไปทิ้งก่อนพวกใช้
ตัวหลุดเขาจะขายนอกอติไปเคมเฉย ตัวหลุดเขาจะขายนอก
ตีเขาแม่
ใช่หรอ
ตีเขาแม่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 
คือพี่ไปดึงมาคือแบบเขาจะขายกันหรอแล้วพี่ไปแย่งเขาอะนะ ไอ้เหี้ย ก็แล้วแต่ก็ควายเองไงไอ้สัตว์ก็ตั้งหาโคตรพ่อมึงละไอ้เหี้ยแล้วกูก็มีเงินดิโดนกูอะ ไอ้เหี้ยเนี่ยเขาขายนอกนะตัวเนี้ยถ้าที่พี่จำได้อ่ะตอนนั้นก็คุยเขาขาย3,000อ่ะ แล้วกูไปดึงมาเฉยเลย
เอามีเครื่องอะมีเครื่องอะ
เออกูดึงมึนจัดละกูไม่สนด้วย ไอ้เหี้ย โนรออะไรอ่ะอุ้ยไอเวทเอาไหมล่ะถ้าบวก8ติดเป็นเรื่องนะ200,000พี่ตีได้นะ
เอ้าโอ้พี่เอามาหลายปีทำไมเนี่ย
พี่ตีไปตีตัวอื่นนะไปตีตัวอื่นนะไปตีตัวอื่นนะ
ทำไมอ่ะ
ตีตัวอื่นนะพี่ได้มาแล้วไงก็พี่ก็ไปเอาตัวอื่นสิพี่จะไปเอาตัวเดิมมา
มันเท่ากันหรอ
เอากัน
ทำไม เท่ากัน BWC แรงกว่าอีก LN มันมีมาเรื่อยๆการ์ดมันฟรี
เออ
เออ
ไปปาดเขาทำไมแล้วพ่อมึงีเขียนจดหมายเหมือนไอ้เหี้ยที่เล่นลุงตกปลาอยู่ข้างถนนแล้วไอ้หนูไอ้หนูอย่าตกปลาลุงเลี้ยงไว้พ่อมึงอ่ะก็เหมือนชาวี่เนี่ยมึงเขียนชื่อไว้หลังการ์ดไหนสัตว์
การ์ดมันฟร
ปลาลุงชื่ออะไรอ่ะ
จอนนี่จอนนี่
อันนี้
เดี๋ยวผมส่งได้จอนนี่ผมปล่อยไอ้เหี้ยพ่อมึงอ่ะไอ้สัตว์อย่ารั่วเหอะ
ไปตีโรนัลโดไอ้เหี้ย
ชาบี้
โรนัลดิโญ่ เขาบอกพวกไอ้นี่ไว้ไอ้สัตว์เสร็จกูอ่ะ โอ้เดี๋ยวกูขี้เกียจเก็บตังค์ว่ะกูขายแจ็คกิลิตดีกว่าว่ะ3
ป่ะ
ล้าน เอ็มน่าจะยังไม่ขึ้นตอนนี้มั้ง
สเปซสเปซสเปซ สเปซสเปซขายขายเลยพี่ขายเลย
ขายใช่ปะ ไอเว็บพี่ขายนะแจ็คกิลิตอะ
มันนอกได้นะที่จริงอ่ะมันนอกได้แต่ว่า ไม่รู้ว่าคนจะต้องการเยอะไหมอะแต่ว่าคนมันมีได้เยอะไง
ขายไปก่อนดีกว่าเนาะแชทเนาะ แชทขายหรือขายหรือเก็บวะ
ผมเห็นพี่ตีตีแล้วผมอยากเดินตามรอยพี่ผมขอตีเลยแล้วกันนะพี่
เอาดี
ตีอะไรอ่ะ
เออ
เอาดี
ผมตีโรนลโดผมตีโรนลโด
อุ้ย
เอาดิมาดิปอนดิ
โรนลโด โรนลโดไอ้เนี่ยบี
เดี๋ยวพี่ช่วยดิพี่ช่วยน้อง
ไอ เบสเบอร์ครับ
จริงๆบอลวันนี้พี่ดวงดีจัดเลยมึงเห็นกิริตกูได้ปะ
ได้พี่
มึงมา
ได้พี่ได้ได้พี่ได้
ดิปอนด่วนเลยคือดวงพี่แบบใครเห็นก็ว่าแบบติดแน่
ได้แล้วครับพี่ชายดินี่ใช่ไหมดิไอปอนใช่ไหมได้เลย
ฮะ
ปอนเฉยๆ
แป๊บหนึ่ง เอาปอนนะพี่เนาะโอเคพี่กำลังไปพี่
น้องปอนเฉย
กำลังไปดิปอน ลั่นเลยเนี่ยถ้าติดมาที่ผมมีกำลังใจมาทำแมนยูอ่ะผมรักแมนยูเลย
การ์ด FC มันมีมาก่อนนะนี้ไม่ใช่หรอเวส
บอลถ้าติดมีแจกไหมถ้าติดมีแจกไหม
อยากเฮียอะไรแพง
<laughs>
ดูดิในวันนี้เฮ้ยไอ้เชี่ยโรนลโดตัวแรด้วย
ตัวแรดิไม่มีอีกแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย WC 22
ลั่นเลย
เอาเมืองเปิดแล้วเหรอ
ลั่นแบบไม่สนอะไรใครเลยเนี่ย
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ไอเอ็มแบบ ไหลออกเหมือน น้ำอ่ะผมไม่
Microphone muted.
เอ้ย
ขอบคุณน้องบันนี่บี
สนอ่ะ
โดโบแปด
ครับที่ซับมา2 เดือนแล้วครับผมครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับร่ำรวยทองนะฮะขอบคุณมากครับ
ซื้ออะไรไว้เยอะๆแล้วก็ตีแม่งรัวๆตีได้
แล้วก็ตีน้อยละตีนานอยู่ด้วยกันไปนานนะครับ
ผมตีได้อ่ะ
แล้วครับผม
มีนี่ด้วย124นะ
Microphone activated.
เอาดิ
โง่เนี่ย
เอาดิ กูว่ามีทรงติดนะเนี่ย
ขาเฮ้ยคอมไอแฮปปี้ยู
นะ
อุ้ยอุ้ยเต็มหลอดด้วยดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาละไงเป็นเรื่องแล้วไง
อันหนึ่งนะ สองสามสี่
เอางี้ไอ้แฟรงค์ไอ้พัดอยู่ไหม
อยู่ครับพี่
อยู่พี่
ถ้าไอ้บอลตีติด เอาไปคนละ300 ตีบวก8
บอล แล้วบอลแจกอีกไหม
บอลไม่แจกหรอกแต่กูจ่ายให้มึงเอง
Yes
สวยพี่
เดี๋
yes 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 yes
ยวผมกำลังจะลั่นเดี๋ยวผมกำลังจะลั่นรัวๆตอนนี้ผมกำลังดองอะไร
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ตีได้หลายรอบพี่ผมมีการป้องกัน
เอ้ยสวยสวยถ้าติด 300
ขอบคุณ เคียวครับ
เอาจนติดอ่ะผม
สุวัส
SV ครับ
เอาแบบ
ไว้
5 เดือนแล้วครับผมครับพี่ซับมา5 เดือนแล้วครับ
พี่ดูผมใช้ M 3 ล้านเนี่ยหมดภายในพริบตา
เจริญสุขเจริญสุขครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับร่ำรวยทองนะฮะขอบคุณมากครับลาตีน้อยลาตีนานอยู่กันเป็นนานนะครับแล้วผม
ไม่สนอะไรทั้งนั้น มันต้องติดดิวะไอ้
Microphone
สวย
เหี้ยโรน
activated.
น้องสวยสวยล่ำไป
โดอ่ะ
ล่ำไป
พี่บอลทำฟูลเลยเนี่ยนั่นแหละ
ดูนะ
ยูเว่
มากูมาละไอสัตว์ กูไปกูลืมใช้การ์ดไอสัตว์
ไม่ไอพาร์ทไก่แฟงคือต้องทีนี้เท่านั้นนะ
โอเคครับพี่
เอา เอา
ทีเดียว
ไม่มีหลายๆที่อ่ะ
ไม่มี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 เอาไอ้เหี้ย
เอา ขอทีหน้าได้ไหมพี่ทีนี้ไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้เอามึงเลือกเอาจะเอาทีนี้เปล่า
คริสเตียโน
อ่ะไอ้ฟ้าไอ้แฟง
โร นัลโด
เอาทีนี้แหละเอาทีนี้แหละ
ไอ้ฟ้า
มาแล้ว
เอา
ไอ้แฟง
ครับ
ทีนี้แหละสุวัสด์เอาทีนี้แหละ
ไอ้ฟ้าเอาไหนคุยกัน
และเขากลับมา
สุวัสด์
เล่นให้กับแมนเชสเตอร์
เอาทีไหน
อันนี้กูให้มึงเลือกได้นะ
ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่ง
สุวัสด์
กูให้มึงเลือกได้นะ
เขากลับมาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งครับปีนี้
เอาทีไหนสุวัสด์
และเขากลับมาเพียงแค่แป๊บเดียวเขายิงไปถึง
เอาทีนี้นะ
อ่ะไอ้แฟงเอาทีนี้นะ
21 ลูก
อ่ะ
คริสเตียโน โรนัลโดมาแล้ว
Let's go
โรนัลโด
ไป
ติดนะผมบอกเลย
ไป ไป
โอ้ยเหี้ยอดได้300
เฮ้ วู้คริสติโนจริงๆว่ะมาจริงๆแต่อยู่นู่นนะพวกซาอุพวกอะไรขุดน้ำมันอยู่
ยังผมยังไม่ตายผมยังมีชีวิตผมยังมีชีวิตแล้วเขากลับมาอีกครั้ง
กำลังขุดน้ำมันอยู่
โรนัลโดเขากลับมาจากซาอุแล้ว
อีกทีเนี่ย ครั้งที่สองเนี่ยไม่ควร
เขากลับมาจากซาอุแล้ว
อย่าให้มีครั้งที่สาม
เขาไม่อยู่แล้วซาอุตอนนี้เขากลับมาอยู่ที่ประเทศไทยอยู่กับผม เขากลับมาแล้วครับ
คริสเตียโนมานั่งขี่ควายแถวสกลแล้วครับผม
คริสเตียโนโรนัลโด Let's go
พร้อมไป
คริสเตียโนโรนัลโดเขามาแล้ว
ไป
คริสเตียโนโรนัลโดเขามาอยู่กับผมแล้ว
ไป เฮ้ ว้าวคริสเตียโน
เนี่ย
โรนัลโดกูดีไป
พี่ตีแจกไหมแจกไหม
ว้าว
ของแท้แท้หวาไม่ได้เฮีย
ของแท้แท้วะบอลของจริงบอลของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูทีบแท้กูทีบแท้
หวย ของแท้แท้หวาไหม แค่นั้นแหละ ของแท้แท้หวาพี่ชายลั่นไปโรนลโด
เอ้ย ไอ้เหี้ย
yes
yes
เฮีย ของแท้แท้หวา
เออ ไอ้เหี้ยลั่นจริงลั่นจริงลั่นจริง
ลั่นไหมน้องๆตะลึงเด็กๆลั่นเด็กๆงงเด็กๆลั่นเด็กๆลั่น
ไอ้เหี้ย อยู่แม่งยอมแม่งไม่
เฮียอะไรเล่นแมนยูได้สัตว์
ขี้เกียจขุดน้ำมันนะมาขี่ควายแถวสกลน่ะไอ้เหี้ย
เขามาอยู่ที่ไทยแล้วโรนลโดซู
ไอ้เหี้ย
เชีย
สู
ติดมาได้ยังไงเนี่ย้ เชียมาแล้วครับและผมกำลังอยากเล่นอยู่ด้วยแล้วตัวเนี้ยสองเท้านะ สองเท้านะพี่โดปีเนี้ย
เออ
เขาตามหากันให้ควักเลยนอกกันเป็นล้าน
เฮ้ย
เป็นไร
เขาตามหากันยิ่งกว่าพระสมเด็จ
เป็นล้านเลยเหรอพี่
แม่งตามหากันน่ะ เขาแย่งกันซื้อกันลงตลาดคือเขาแย่งกันซื้อเหมือนพวกตลาดปลาราคาถูกอ่ะ จริงพี่ ผมกลับมาทำแมนยูแล้วมีโรนลโดคือตัวเดียวคือผมกลับมาทำแมนยูแล้ว
เออโอเค เฮงเฮงน้องเฮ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 งน้อง ดีใจด้วย
พี่ตีลั่นบ้างดิพี่มันกำลังมาเลทเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เลทกำลังมา
ไม่เอา
ป่วยได้อะไรกูซื้อมาเป็น
ไปตีฟรีดิ
ไม่เอา
ล้านตัวเลยเฮีย
ไม่เอา
ลั่นจริงวันนี้ผมก็ตีติดไปตัวหนึ่ง
พี่ตีไม่ลั่นเดี๋ยวผมลั่นเอง
เออ
สวย
มาพี่ชายตัวไหนพี่ตัวไหนมา
มึงจะตีอะไรอีกมึงจะตีอะไรอีกกูเฮกับมึงไปสุดเสียงแล้วนะไอ้บอลตะเกีย
เดี๋ยวน้องเองเดี๋ยวน้องเองเดี๋ยวน้องเองเนี่ย ลั่นเนี่ยพวกแบ็คโฮมแบ็คแฮมอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แบ็คแฮมบวกเก้า
ลั่นได้หมดอ่ะ
ฟาคอน
แบ็คแฮมบวกเก้า
Microphone activated.
ไอ้เหี้ย
แบ็คแฮมเฮียเนี่ยมีคนมีไหมล่ะเนี่ย
ของดีมึงเก็บไว้เถอะบอล
เฮ้ยมีใครมีบวก7ป้าเนี้ย ตีเลยเนี่ย
ใครบอกประเทศเปิดแล้วว่านรกยังไม่เปิด
พี่ตีผมต้องการบวก7ว่ะพี่
ใครอ่ะเอ้ยพี่มีบอกเจ็ดเยอะเลยนะพี่ปล่อยให้ไหม
มีบวก7แมนยูป่ะ
ไม่มีอ่ะเออช่างมันเถอะ
บวก7แมนยูไม่มี
ไหนพี่ตี300อ่ะ
ไหน300มึงอ่ะ ไอ้เหี้ยติดแม้ทีแรกอ่ะกูบอกแล้วนะให้มึงเลือกตอนแกมึงพูดปากมึงอะพูดว่าทีหน้าใช่ปะ
แม็กทอม มาได้เล่นกับโดป่ะ
ไอ้เหี้ยมึงอะพูดทีหน้าแล้วมึงบอกเอ้ยเอาทีนี้แหละทีนี้แหละ ไอ้เหี้ยอดอ่ะอดได้600อ่ะ
เดี๋ยวขายเลยโจต้า
มึงไงพัดอ่ะ
สวัสด
เฮียลั่นจัดขายแม่งทิ้งหมดอ่ะ เฮียเนี่ย ขายมัน เฮียมือสั่นไปดิโรนโดชิสโนโรนโดซูไปดิครับเนี้
มันนอกแล้วแหละมันนอกแล้วแหละ
ย โรนโดมันก็ต้องแพงอยู่แล้วดิพี่โรนโดอ่ะ123ด้วยเดี๋ยวตัวเนี้ย นั่นเป็นโรนโด123และ2ตีนด้วยมียิงไกลด้วยครับปีนี้
และเอ็ม มันในนี่เอ็มมันน้อยด้วยนี่
นะครับผม พลังการยิง138จบสกอร์138นะครับโรนโดปีนี้นะครับผม
เอาไปอัพได้อีกเป็นทองอ่ะ
อัพได้อีกพี่อัพได้อีก และแต้มเยเนี่ยผมมีเป็นล้านอ่ะไอ้แต้มอัพอะไรเนี่ย ผมมีเป็นแสนอ่ะดูเดี๋ยว90,000 กว่าอันอ่ะ
บอกเวลา ไอ้โม้ชิบหาย
แสนมันก็เป็นแสนนี่มันอัพได้แบบตันแล้วนะพี่ตันทุกตัว เฮีย ลั่นจัด มีใครมีตัวแมนยูขายผมบ้างเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปนี่ละ จะไปลั่นละ
อะไรพี่เบนี่กัน
พี่เดียสนใจโจต้าพี่สนใจไหม
ไม่เอาเยี่ยมไม่ได้เล่น
เมื่อกี้ซื้อชาบี้ไปแล้วเหรอ
ซื้อไปแล้วซื้อไปแล้วเพื่อนฝากเล่นได้ด้วย
เอ็กเอ็กทำทีมอะไรอ่ะ
โอ้โหไม่
Sound muted.
ของแท้แท้วะ โอ้ลั่นจัดไอ้เหี้ยบอลเปิดไอ้เหี้ยบอลแม่งใจมันได้ว่ะน้องมันอะบวก8ติดเลยอะ 700แท็กอะไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นกับ TikTok กูวะเมื่อวานกูไม่ได้มาเหรอเมื่อวานเราไม่ได้ดู TikTok เหรอแชทเมื่อวานเราไม่ได้ดู TikTok เหรอ700แท็กอะ ไอ้เหี้ย717แท็กอะ คืออะไรอะ